สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านงิ้วงาม ดูห้องน้ำโรงเรียนเรากัน
การขับเคลื่อนกิจกรรมสุขาดีมีความสุขด้วย 3C Model หัวข้อที่ 1 Cleanliness ความสะอาด การดูแลห้องน้ำให้สะอาดอยู่เสมอ และจัดเวรทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำทุกวัน และใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดที่เหมาะสมปลอดภัย ต่อการใช้น้ำสะอาดมีการจัดเตรียมถังขยะสบู่ไว้ใช้ล้างมือ หัวข้อที่ 2 แคร์การดูแลรักษาโรงเรียนได้จัดสรรงบประมาณในการซ่อมแซมและปรับปรุงห้องน้ำและมีป้ายติดห้องน้ำและป้ายแนะนำการใช้ห้องน้ำให้สะอาดและถูกต้อง และส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเช่น การประหยัดน้ำ หัวข้อที่ 3 ครูและเช่นความร่วมมือนักเรียนและครูร่วมดูแลห้องน้ำของโรงเรียนให้สะอาดอยู่เสมอ และมีการจัดอบรม และให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำที่ถูกต้องแก่นักเรียนเป็นประจำ และมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เช่น สถานีอนามัย เข้ามาติดตามดูแลความสะอาดห้องน้ำ และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายบริเวณห้องน้ำแหล่งน้ำของโรงเรียน จบการนำเสนอขอบคุณครับ